สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6 นะคะวันนี้ก็ยังจะอยู่ในหัวข้อของเรื่องเวลาอยู่นะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่นักเรียนเรียนตอนชั้นป .4 นะคะเดี๋ยวยังไงไปดูใน ที่คุณครูจะสอนกันวันนี้ก่อนเลยนะคะก่อนที่จะเขียนแบบฝึกหัดนะคะ เริ่มต้นจากตรงนี้ค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่า1สัปดาห์นั้นมีกี่วันคะ1สัปดาห์ของเรามีกี่วันคะ1สัปดาห์มีอยู่7วันใช่ไหมคะ1สัปดาห์เท่ากับ7วันดังนั้น8สัปดาห์จะเท่ากับกี่วันก็นำ8สัปดาห์เนี่ยไปคูณกับ7ใช่ไหมคะ8 7ได้56ดังนั้นก็จะได้เท่ากับ56วันนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ2ชั่วโมง30นาทีคิดเป็นกี่นาทีก็เริ่มต้นจาก1ชั่วโมง เท่ากับกี่นาทีคะ60นาทีใช่ไหมคะดังนั้น2ชั่วโมงก็คูณ60เข้าไปก็จะได้เท่ากับ120นาทีตอบเลยไหม ถ้าใครตอบเลยแสดงว่ายังไม่ได้ทันดูว่าโจทย์เขาให้อะไรเรามาอีกเขาให้30นาทีมา ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องนำมาบวกกับ30ค่ะ120บวกกับ30ก็จะได้เท่ากับ150นาที บางคนตอบเลยถูกไหมคะ ผิดทันทีเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือต้องนำ120ไปบวกกับ30ก่อนนะคะ ต่อไป15เดือนเป็นกี่ปีกี่เดือน1ปีของเราก็จะเท่ากับ12เดือนถูกไหมคะ ดังนั้นถ้าเป็น15เดือนตรงนี้ก็หารใช่ไหมคะ15หารด้วย12นะคะหารได้เท่าไหร่ก็คือได้เท่ากับ1แล้วก็เศษอีกเท่าไหร่คะ เศษอีกเท่าไหร่เศษอีก3ดังนั้นตอนนี้ที่ได้คำตอบมาก็คือ1ปีกับอีก3เดือนนั่นเองนะคะอันนี้ทบทวนก่อนนะคะ ในข้อที่4นะคะถามว่า75วันเป็นกี่เดือนกี่วันดังนั้นก็ต้องจำให้ได้ว่า1เดือนของเราที่เคยทำข้อตกลงไว้มันคือ30วันโอเคไหมคะดังนั้นตอนนี้ก็เป็น75นะคะหารด้วย30ค่ะ ก็จะได้อยู่ที่2เดือนใช่ไหมคะเอ้ยโทษทีค่ะไม่ได้2เดือนสิ2แล้วก็เศษอีกเท่าไหร่คะ เศษอีก15ใช่ไหมคะดังนั้นตรงนี้ก็จะได้เท่ากับ2เดือนกับ15วันโอเคนะคะครูไม่ตั้งหารให้ดูนะ ต่อไป 5 วัน 10 ชั่วโมง จุดๆๆกี่ชั่วโมงเริ่มต้น 1 วันก่อนค่ะ 1 วันก็จะเท่ากับ 24 ชั่วโมง โอเคไหมคะ ดังนั้นถ้า 5 วันก็ 5 คูณ 24 ก็จะได้เท่ากับ 120 ชั่วโมงทีนี้อย่าลืมว่ามันมีแถมมาให้อีก 10 ชั่วโมง ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องมาบวกใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็น 130 นะคะ แบบนี้เนาะ ต่อไปค่ะข้อตัวอย่างแล้วนะคะ ข้อตัวอย่างบอกว่า ช่างซ่อมรถยนต์คันที่ 1 ใช้เวลา 1 เดือน 18 วัน ซ่อมรถยนต์คันที่ 2 ใช้เวลา 1 เดือน 27 วัน ซ่อมรถ 2 คันใช้เวลากี่เดือนกี่วันถ้าเป็นวิธีคิดก็คือเอาเวลาของคันที่ 1 ใช่ไหมคะ สีน้ำเงินตรงนี้ไปรวมกับเวลาของคันที่ 2 ที่เป็นสีดำตรงนี้นะคะ รวมกันได้เท่าไหร่ วิธีทำตรงนี้ก็คือนำมาบวกกันนะคะ เดือนก็ไปบวกกับเดือน วันก็ไปบวกกับวัน ดังตัวอย่างตรงนี้นะคะ ช่างซ่อมคันที่ 1 คือ 1 เดือนกับอีก 18 วัน 18 วันนะคะ แล้วก็คันที่ 2 1 เดือนกับอีก 27 วัน บวกกันนะคะ ตรงนี้บวกกันที่วันก่อนนะคะก็จะได้เท่ากับ 45 ส่วนเดือนก็คือได้ 2 เดือน แต่ทีนี้อย่าลืมว่าไอ้45 วันเนี่ยมันจะต้องแปลงให้เป็นเดือนใช่ไหมคะ ดังนั้น 45 วันตรงนี้ก็จะได้เท่ากับ 1 เดือนกับอีก 15 วันนั่นเองนะคะ พอได้ 1 เดือนปุ๊บตรงนี้นะคะ นักเรียนก็นำ1เดือนเนี่ยมารวมกับ 2 เดือนก็จะกลายเป็น 3 เดือน แล้วเหลือเศษอีก 15 วันแบบนี้นะคะ อันนี้คือวิธีทำต่อไปนะคะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ ปัจจุบันพ่ออายุ 42 ปี 3 เดือน พ่อมีอายุมากกว่าแม่ 3 ปี 7 เดือน แม่มีอายุกี่ปีกี่เดือนถ้าจากตรงนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่าอายุพ่อเนี่ยสีน้ำเงินตรงเนี้ยไปไกลกว่าแม่ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นอายุของแม่ก็คือสีแดงตรงนี้นะคะ ดังนั้นส่วนที่มันมากกว่าจะมากกว่าเท่าไหร่ ตรงนี้เราก็จะต้องมาดูกันว่ามันมากกว่าที่ 3 ปี 7 เดือน แล้วเราจะทำยังไงให้ได้อายุแม่ก็คือใช้วิธีการลบนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เดือนลบเดือน ปีลบปีนะคะ แต่อย่าลืมว่าเวลาถ้าเราลบกันแบบนี้ค่ะนักเรียน เดี๋ยวคุณครูตั้งลบให้นักเรียนดูเผื่อนักเรียนลืมนะคะ ตรงนี้ไปก่อนนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวคุณครูมาตั้งลบให้นักเรียนดูนะคะ แต่บางคนน่าจะได้คำตอบไปแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้ เริ่มต้นใช่ไหมคะพ่ออายุเท่าไหร่นะคะเมื่อกี้42 ปี 3 เดือน42 ปีกับอีก 3 เดือนเอาละค่ะ ต่อไปนะคะ3 เดือนเนี่ยเขาไปลบ7ไม่ได้ดังนั้นก็ต้องไปยืม42มา1ปีเลยนะคะเวลาไปยืมมา1ปีในที่นี้นะคะ1ปีเท่ากับ10เดือนถูกไหม บางคนบอกว่าโอ้ยหลักการยืมก็ยืมเหมือนกับการลบเลขธรรมดาไม่ใช่นะคะการที่เราจะไปยืมหน่วยอะไรเราก็ต้องคำนึงว่าไอ้หน่วยที่เราไปยืมมานั้นนะเมื่อแปลงมาเป็นหน่วยเดือนแล้วเนี่ยมันจะได้กี่เดือนนะคะเราไปยืมมา1ปีตรงนี้ก็เหลือ41ปีถูกไหมคะพอยืมมา1ปีตรงนี้1เดือน ของไอ้1ปีของ พ่อเนี่ยมันจะเท่ากับ12เดือนดังนั้นตรงนี้จะกลายเป็น15เดือนนะคะ เสร็จแล้วถึงจะมาลบกันได้15ลบ7ก็เหลือ8นะคะแล้วก็41ลบ3นะคะก็เหลือ38ดังนั้นแม่ก็จะมีอายุ38ปี8เดือนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูค่ะ ข้อนี้นะคะในการสร้างถนนเส้นหนึ่งไอสายหนึ่งนะคะแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนละเท่าๆกันถ้าส่วนแรกใช้เวลา7เดือน8วันส่วนที่2ใช้เวลาสร้าง5เดือน27วันการสร้างถนนส่วนแรกใช้เวลามากกว่าส่วนที่2กี่เดือนกี่วัน ถ้านำมาเขียนเป็นแผนภาพนะคะ ส่วนแรกนะคะคือตรงนี้สีแดงตรงนี้นะคะส่วนแรกเนี่ยใช้เวลาทำก็คือ7เดือนนะคะส่วนแรก7เดือน กับอีก8วัน แต่พอเป็นส่วนที่2สีน้ำเงินตรงนี้ น้อยกว่าใช่ไหมคะก็คือ5เดือน27วัน5เดือน27วันนะคะอันนี้ส่วนที่2ดังนั้น ส่วนแรกนะคะใช้เวลามากกว่าเท่าไหร่คือส่วนตรงนี้นะคะที่มันเลยไปเนี่ยมันมากกว่าเท่าไหร่นะคะ มากกว่าเท่าใดนะคะทำยังไงถึงจะได้ส่วนที่มากก็คือจะต้องนำมาลบกันใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเราตั้งลบเราก็ต้องตั้งลบให้มันตรงหลักก็มีหลักของ อะไรคะ หลักของเดือนใช่ไหมคะแล้วก็หลักของวันเนาะส่วนแรกก็คือ7เดือน8วันส่วนที่2ก็คือ5เดือน 27 วัน เอาละค่ะ ทีนี้ 8 ไปลบ 27 ไม่ได้นักเรียนก็ต้องไปยืมอะไรมา ยืมเดือนมา 1 เดือนใช่ไหมคะ จาก 7 เดือนก็เหลือ 6 เดือน และอย่าลืมว่า 1 เดือนของเราที่เคยตกลงกันไว้มันจะเท่ากับ 30 วันนะคะ ดังนั้นตรงนี้จาก 8 วันก็กลายเป็น 38 วันค่ะนักเรียนนะคะ ลบกัน 38 ลบ 27 8 ลบ 7 ก็เหลือ 1 นะคะ3 ลบ 2 ก็เหลือ 1ต่อไปตรงนี้ก็เหลือ 1ดังนั้นตอนนี้ได้แล้วนะคะว่าคำตอบที่ส่วนแรกใช้เวลาสร้างถนนมากกว่าส่วนที่ 2 ก็คือมากกว่าอยู่ 1 เดือนกับอีก 11 วันนั่นเองนะคะอันนี้ง่ายๆนะคะ ไม่ได้แสดงวิธีทำให้นักเรียนยุ่งยากเนาะ นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่2นะคะ ในใบงานของนักเรียนนะคะ แจงใช้เวลาทำการบ้าน 1 ชั่วโมง 25 นาที หลังจากนั้นดูหนังสืออีก 1 ชั่วโมง 35 นาที แจงใช้เวลาทำการบ้านและดูหนังสือกี่ชั่วโมงกี่นาที เอาละค่ะ ถ้าเราวาดออกมาเป็นแผนภาพทำการบ้านคือส่วนนี้นะคะ 1 ชั่วโมง 25 นาที เอ้ย โทษทีค่ะ1 ชั่วโมง 25 นาที คือกองสีแดงตรงนี้ อันนี้ทำการบ้านนะคะ 1 ชั่วโมง 25 นาที อันนี้ทำการบ้าน ต่อไปพอทำการบ้านเสร็จก็มา ดูหนังสือใช่ไหมคะ อีก 1 ชั่วโมง 35 นาที คือตรงนี้นะคะ1 ชั่วโมง 35 นาที คือ การดูหนังสือ ดังนั้นถ้าอยากรู้ต้องเอามารวมกันใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้ว่าแจงใช้เวลาทำการบ้านและดูหนังสือกี่ชั่วโมงก็ต้องเอามารวมกันก็คือนำมาบวกกันค่ะ บวกกันก็จะมีหน่วยของชั่วโมงนะคะ กับหน่วยของนาทีค่ะนักเรียนนะคะ ทำการบ้าน 1 ชั่วโมง 25 นาที ไปบวกกับดูหนังสืออีก 1 ชั่วโมง 35 นาที ชั่วโมงบวกชั่วโมงนาทีก็บวกนาทีค่ะ25 บวก 35 ก็จะได้เท่ากับ 60 ใช่ไหมคะ60 ตรงนี้ก็ได้2 ชั่วโมง 60 นาทีไม่มีนะคะ ตรงนี้ เขาไม่นิยมเขียนกัน แล้วก็เปลี่ยนนาทีให้เป็นชั่วโมงโดยที่ว่า 1 ชั่วโมง ใช่ไหมคะ เท่ากับ 60 นาที ดังนั้น 60 นาทีพอดีไม่เหลือเศษเลยนะคะ ดังนั้นก็จะได้เท่ากับ 3 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบเท่ากับ 3 ชั่วโมงนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็คือในข้อที่2นะคะ แต่ก่อนที่นักเรียนจะ หยุดไปนะคะ จะจบคลิปตรงนี้เนี่ยคุณครูขอให้นักเรียนนะคะ เขียนวิธีทำตรงนี้ลงไปด้วยนะคะ จดวิธีทำของ2ข้อตรงนี้ลงไปในชีทที่คุณครูแจกให้ด้วยนะคะ แล้วก็พอจดเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งกลับคืนมาให้คุณครูด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ